เขาฮ้องหยังวะ
ทักแท้หยัง
แอะ เดี๋ยวมึงได้ขุย มึงขุยมึงได้
แม่นเบิด
เนี่ย เห็นบ่ ดินเต็มเลยนะ เก็บ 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 วัตถุดิบหลัก หลายเลยเนาะ ที่อยู่ในขี้ตมอะ นี่ เยอะจัด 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 ตอนนี้เราอยู่กลางทุ่งนา โอ้ บรรยากาศ สวย